แม้แต่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐยังไม่รู้จักอาเซียนสักชาติ และทรัมป์ สองจุดศูนย์ จะทำอย่างไรกับ สิบ ชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเจาะยุทธศาสตร์ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐไปกับ TNN World Explainer กันครับ
In South Korea, in Japan, and in AUKUS with Australia.
None of those three countries that you've mentioned are in ASEAN.
แม้การตอบคำถามให้การต่อวุฒิสภาเพื่อรับรองความเหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลทรัมป์สมัยสองอาจดูไม่สมหวังเท่าไหร่นักนะครับสำหรับชาติสมาชิกอาเซียนที่รอคอยว่าจะมีแรงสั่นสะเทือนจากแรงลมนโยบายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เขย่านานาชาติไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นควบรวมแคนาดาทวงคืนอ่าวปานามาหรือแม้แต่ซื้อกรีนแลนด์ไปเลยทั้งเกาะก็ตาม ยังไม่รวมกับบรรดาภาษีอากรที่เตรียมก่อร่างสร้างเป็นกำแพงสูงทั่วระนาบของโลกภูมิเศรษฐศาสตร์ปัจจุบัน แต่ดูเหมือนนักการทูตเบอร์หนึ่งของสหรัฐที่ให้การในวันต่อมาจะให้ความสำคัญกว่าและน่าติดตามไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
So if we don't change course, we are gonna live in a world where much of what matters to us on a daily basis, from our security to our health, will be dependent on whether the Chinese allow us to have it or not. That's an unacceptable outcome.
ถูกต้องแล้วครับ นี่คือโฉมหน้าของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ของสหรัฐ วุฒิสมาชิกมาโก รูบิโอจากรัฐฟลอริดานะครับ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเขาคนนี้เนี่ยมีนโยบายแข็งกร้าวต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีน จนรัฐบาลจีนดำเนินมาตรการตอบโต้ตัวเขาเองถึงสองครั้ง และห้ามเดินทางเข้าประเทศ เพราะฉะนั้นการเลือกรูบิโอเป็นนักการทูตเบอร์หนึ่งของสหรัฐ จึงสะท้อนวิสัยทัศน์ของทรัมป์ไม่น้อยเลยนะครับว่ากำลังมองเอเชียอย่างไร และน่าวิเคราะห์ต่อไปด้วยว่าทรัมป์จะทำอย่างไรกับบรรดาชาติเอเชีย รวมถึงอาเซียนที่คิดเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั่วโลก ซึ่งตัวสหรัฐเองนะครับก็นับว่าเป็นคู่ค้าอันดับสอง และเป็นผู้ลงทุนอันดับหนึ่งของอาเซียนเลยทีเดียว สอดคล้องกับวันแรกของการเข้าเป็นเจ้ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เพื่อประชุมร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งญี่ปุ่น อินเดีย และออสเตรเลีย เป็นที่แน่ชัดครับว่าต้องคุยถึงประเด็นข้อพิพาททะเลจีนใต้ รูบิโอกล่าวเตือนขึ้นมาครับว่าพวกเราต่อต้านความพยายามฝ่ายเดียวใดๆ ที่ใช้กำลังหรือกดดันให้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ และจะไม่ยอมให้จีนกระทำการใดๆ ที่จะบ่อนทำลายเสถียรภาพในภูมิภาคได้ทั้งนั้น นั่นหมายความว่าสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์ สองจุดศูนย์ น่าจะหันเหเข็มทิศมาตกลงที่อินโดแปซิฟิกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่รูบิโอเคยเปิดเผยนโยบายเข้าหาอาเซียนว่ารัฐบาลสหรัฐหลังจากนี้จะใช้นโยบายที่ทำได้จริง เพราะเป็นทางเดียวที่จะทำให้กระชับความสัมพันธ์กับ สิบ ชาติสมาชิกนี้ได้ นอกจากนี้สหรัฐยังจะหลีกเลี่ยงไม่กดดันให้อาเซียนต้องเลือกข้างว่าจะเข้ากับฝั่งจีนหรืออเมริกามากกว่ากัน เช่นคุณก็เลือกเอาว่าจะอยู่กับเราหรือจะอยู่กับเขา รูบิโอกล่าวว่าการกดดันเช่นนี้เนี่ยจะทำลายเสถียรภาพและความไว้เนื้อเชื่อใจจากภูมิภาคนี้นั่นเองครับ แล้วถ้าถามว่าในสายตาของทูตเบอร์หนึ่งสหรัฐเห็นความสำคัญของอาเซียนอย่างไรนั้น คำตอบง่ายๆเลยครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่ารูบิโอสมาทานแนวคิดพหุภาคีนิยมจากทรัมป์โดยผ่านการเพิ่มการค้าการลงทุนให้มากขึ้นซึ่งจะทำให้สหรัฐมีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาคนี้ได้ ปฏิกิริยาของผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนคนแรกที่แสดงความยินดีต่อการสาบานตนของทรัมป์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากนายก สี่จี รุ่นที่สี่ ของสิงคโปร์อย่างลอเรนซ์ วองนะครับที่โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าขอแสดงความยินดีและส่งความปรารถนาดีไปถึงท่านประธานาธิบดีทรัมป์และรองประธานาธิบดี เจ ดี แวนซ์ที่กำลังรับหน้าที่ใหม่สหรัฐนับเป็นหนึ่งในชาติแรกที่รับรองอิสรภาพสิงคโปร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และความเป็นหุ้นส่วนของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองมาหลายสิบปี ว่องจึงไม่พลาดเป็นผู้นำที่ดึงความสนใจจากผู้นำสหรัฐเป็นคนแรกในอาเซียนครับ ตามมาด้วยพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอย่างฟิลิปปินส์คือประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ที่โพสต์แสดงความยินดีประธานาธิบดีทรัมป์และชาวอเมริกันสำหรับการเปลี่ยนผ่านถ่ายโอนอำนาจอย่างสันติในชาติที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีและรอคอยที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เช่นกันกับประธานาธิบดีปราโบโว ซูเวียนโตแห่งอินโดนีเซียนะครับที่ยินดีพร้อมจะทำงานร่วมกันใกล้ชิดกับสหรัฐและร่วมมืออย่างยาวนานเพื่อผลประโยชน์ของสองประเทศ ส่วนนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมแห่งมาเลเซียประกาศพร้อมต้อนรับทรัมป์เข้ามาเยือนมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เพื่อเน้นย้ำถึงการมีปฏิสัมพันธ์ของอเมริกาในภูมิภาคนี้นั่นเองครับ และพอพูดถึงประธานอาเซียนอย่างมาเลเซียก็พอดิบพอดีเลยครับกับช่วงเวลาที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนมาประชุมกันอย่างไม่เป็นทางการเป็นครั้งแรกภายใต้การเป็นประธานของมาเลเซียที่เกาะลังกาวี ทั้งหมดเนี่ยได้กล่าวถึงสิ่งเดียวกันนั่นก็คือ potential challenges ครับหรือที่แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าข้อท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากระเบียบโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอาเซียนจะต้องเป็นหลักชัยของประเทศสมาชิกต่อไป
What we need to anticipate are the potential challenges to ASEAN centrality. As the global order shifts, numerous multilateral pacts have and may continue to emerge that may disrupt this region's security landscape. We must ensure that ASEAN remains our central go-to platform for solution seeking.
เพราะฉะนั้นจึงน่าติดตามมากนะครับว่าการต้อนรับขับสู้ของประธานอาเซียนอย่างมาเลเซียเนี่ยกับทิศทางนโยบายของรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ของสหรัฐจะนำมาสู่บทบาทที่เพิ่มมากขึ้นของสหรัฐในภูมิภาคอาเซียนต่อไปภายใต้โลกในยุคทรัมป์ สองจุดศูนย์ หรือไม่อย่างไรด้วยครับ